นะครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรากลับมารับชมกันต่อใน EP สอง นะครับก็ครูก็ได้ทำการเปลี่ยนคอยตัวใหม่อันนี้เป็นคอยของเทียบนะครับ โดยท่านสังเกตว่าคอยของเทียมของเทียบเนี่ยให้สายยาวมาเป็นฟุตเลยนะครับยาวมากเลย นะคือครูใช้เฉพาะตัวคอยนะครับส่วนปลั๊กหัวเทียนเนี่ยคือครูไปเอาจากของเก่ามาเพราะว่ามันเป็นปลั๊กของ เอ็น จี เค อยู่นะมันไม่ได้เสียหายครูก็จะถอดปลั๊กของใหม่ที่มากับคอยตัวนี้ออกเอาปลั๊กของเดิม เอ็น จี เค มาใส่อ่ะทีนี้เดี๋ยวครูเนี่ยจะมาสตาร์ทรถให้ดูและอย่างที่ครูบอกไปว่า เพื่อตัดปัญหาสวิตช์กุญแจเพราะเรายังไม่แน่ใจสวิตช์กุญแจมันมีปัญหาด้วยหรือเปล่าคือครูก็ ทำการดึงปลั๊กสวิตช์กุญแจออกนี่นะดึงออกมาอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้ารถมันติดเครื่องยนต์ได้เนี่ยเราปิดสวิตช์กุญแจตัวเนี้ยไปที่ตำแหน่ง off เนี่ยเครื่องยนต์จะดับไหมครับ
ไม่ดับ
ไม่ดับนะครับเพราะนั้น
สวิตช์มันโดนถอด
ติดเครื่องได้แต่ดับไม่ได้โดยการดึงปลั๊กออกครูย้ำนะคุณต้องรู้ในสิ่งที่ถูกต้องว่าเขาไม่ได้เรียกว่าต่อตรงเขาเรียกว่าการตัดวงจรนะครับอ่ะโอเคนะเดี๋ยวจะมอบหน้าที่ตากล้องให้พี่ปุ้ย ครูก็มาทำการสตาร์ทนี่ดูนะครูเปิดสวิตช์แจ on ให้ไว้ก่อนนะครับแต่จริงมันไม่เกี่ยวสวิตช์นะแต่จะพิสูจน์ให้ดูนะนี่นะนี่
อ๋อดึงออกแล้ว
on นะแต่ดึงออกได้อ่ะครูทำการติดเครื่อง เนื่องจากระบบไม่สมบูรณ์อาจจะต้องช่วยล่อช่วยอะไรไว้ก่อนหน่อยนึงนะครับอ้าว อ่ะ เครื่องยนต์ติดได้ใช่ป่ะครับอ่ะมาใกล้ๆนี่
ได้ กุญแจ
เห็นไหมครับ ดับไหมครับ
ไม่ดับ
ไม่ดับนะอ่ะมาทางด้านหน้า ครูทำการเสียบปลั๊กกับ
ดับ
ดับ ส่วนอันเนี้ยดับเครื่องฉุกเฉินเนี่ยคือเขาไม่ได้ต่อมาอยู่แล้วนะครับ
ตั้งแต่ทีแรก
เพราะนั้นจะใช้ดับผ่านทางตัวดับเครื่องฉุกเฉินไม่ได้อันเนี้ยเดี๋ยวเราปล่อยมันไปก่อนนะยังไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวระบบทุกอย่างปกติเรียบร้อยแล้วครูจะมาเก็บงานสายไฟให้เขาต่อ เคลียร์นะอ่ะ มาดูใหม่ ทีนี้พอครูเสียบปลั๊กกลับเข้าไปทีนี้ on ต้องทำไมครับ
เปิดติดเครื่องติด
เครื่องยนต์ติดถ้าเครื่องยนต์ติดปิด off เครื่องยนต์ต้อง
ดับ
ดับอ่ะพิสูจน์ on
ออนอยู่
ติดใช่ไหมครับ
ติดอยู่จ้ะ
อ่า off
ดับ
on ติดใหม่นะครับ
ติดอยู่
off
ดับ
อ่ะโอเคนะ มันมันไปที่ on มันดึงออกได้จริงแต่มันยังติดเครื่องดับเครื่องได้อยู่แต่เราไม่ได้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับทางที่ดีก็คือควรจะทำไมครับ
เปลี่ยน
เปลี่ยนใหม่ เป็นว่าเครื่องยนต์ติดได้ ทีนี้เดี๋ยวเครื่องยนต์ติดแล้วเดี๋ยวครูจะมาบีบคลัตช์ แล้วเข้าเกียร์ให้ดูว่าถ้าเราเข้าเกียร์เนี่ยผ่านทางคันเกียร์เนี่ยมันเข้าได้แค่เกียร์หนึ่ง เกียร์ว่างแล้วบางทีอาจจะฟุกหลุดไปเป็นเกียร์สอง แต่ถ้าเกิดครูเนี่ยเอาเครื่องมือเนี่ยไปหมุนที่กระปุกเกียร์โดยตรงเนี่ยเกียร์มันเข้าได้ครบทุกเกียร์ แล้วเป็นที่อะไรครูครูก็วินิจฉัยต่อว่าน่าจะเกิดจากแกนเกียร์ไอ้ก้ามปูแกนเกียร์ที่จะต้องทำไมครับไปเกี่ยวกับกระปุกเกียร์ มันอาจจะเป็นของเทียม หรืออาจจะมีชิ้นส่วนที่ทำงานควบคู่กันอยู่เนี่ยมันเกิดการ
หรอ
สึกหรอ เดี๋ยวครูจะต้องตั้งรอบเครื่องให้สูงไว้หน่อยนะครับเพราะเดี๋ยวตอนครูบีบคลัตช์เข้าเกียร์เนี่ยมันมีโหลดนะแต่จริงเครื่องยนต์ติดและเดินเบาได้นะครับ อ่าเดี๋ยวติดเครื่องอีกทีนึงแล้วเสียงเครื่องมันจะดังกลบเสียงอธิบายครูหน่อยไม่ว่ากันนะครับ อ่าเข้าข้างก่อน อ่าเดินไปเรื่อยๆ อ่า ย่าอย่างนี้นะ ครูบีบคลัตช์นะโทษนะเราเท้าคันนี้ฮะเข้าเกียร์หนึ่ง นี่ เห็นไหมเข้าเกียร์หนึ่งได้เห็นไหมครับนี่เกียร์หนึ่ง อ่าบีบคลัตช์งัดกิ๊กเบาๆ
ว่าง
เกียร์ว่าง ทีนี้จากสองสามสี่ห้าดูนะ สองนี่เห็นไหมครับอันนี้เหยียบนี่เลยเนี่ย
เงียบ
เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เข้าไม่ได้อ่า
ไม่ได้
ที ทีแปดไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวใครเอาทีแปดผมไปไหนอ่ะ
อยู่ในอยู่ในกล่องนั้นเปล่าอยู่ในกล่องมัลติมิเตอร์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่
อาจารย์ได้แล้วครับผมได้แล้ว
เฮ้ยดูดิ อ่ะ ดูนะเดี๋ยวครูจะทำการบีบคลัตช์แล้วไล่เกียร์นะครับว่าเข้าได้อ้าวบีบคลัตช์เข้าเกียร์หนึ่ง เห็นนะ เห็นนะเกียร์หนึ่งไอ้เกียร์เกียร์เกียร์สองโทษทีเกียร์สองอ้าวบีบคลัตช์ เข้าเกียร์สาม
สอง
บีบคลัตช์ เข้าเกียร์สี่ เข้าเกียร์ห้า เกียร์สี่ สาม สอง ว่าง
ว่าง
หนึ่ง ว่าง สอง สาม สี่ ห้า สี่ สาม สอง ว่าง ว่างคืออะไรดับเครื่องเลย เออ
ถ้าหมุนด้วยเกียร์เข้าแต่แต่คันเกียร์ไม่เข้า
เห็นไหม ถ้าเราเอาแรงเนี่ยไปหมุนที่กระปุกเกียร์อะไรเนี่ยเกียร์เข้าได้ง่ายนิ่มเลยไม่ติดขัดเลยแต่พอเราเข้าเกียร์จากขาคันเกียร์ไปที่แกนเกียร์เข้าได้แค่เกียร์หนึ่งกับเกียร์ว่าง อันนี้คือครูยังไม่ได้ยอมแพ้นะครับเพราะครูบอกแล้วว่าเดี๋ยวครูจะต้องทำไมครับไปรื้อใช่ไหมไปถอดฝั่งคลัตช์เพื่อไปดูไอ้กลไกอะก้ามปูอะที่มันจะต้องไปดึงกระปุกเกียร์ เพราะว่าวันที่ครูประกอบเกียร์คือครูตรวจสอบเฟืองเกียร์ของเขาโอเคอยู่แหวนกันรุนอะไรอยู่ครบ อะไหล่บางชิ้นที่ว่ามันหายไปจนกระทั่งต้องให้เจ้าของเนี่ยเขาไปซื้อจากต่างจังหวัดที่ว่าแกะอะไหล่คือเขาก็หามาให้ครูจนครบหมดแล้วอ่ะเพราะนั้นอุปกรณ์ข้างในเกียร์เนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์ สมบูรณ์ในนี้คือมันครบ ส่วนในการสึกหรอรถมันได้ยี่สิบสามสิบปีอ่ะยังไงก็ต้องสึกหรออยู่แล้วแต่ทำไมยังเข้าเกียร์ได้แค่เกียร์เดียว อยู่ที่แกนเกียร์กับกลไกตรงนี้ นั้นท่านผู้ชมเนี่ยนะครับที่ซ่อมรถเก่าใช้รถเก่าเนี่ยอย่างลูกศิษย์ครูเจ้าโอเนี่ยคือจะได้เข้าใจได้ว่าเราไปซื้อรถเก่ามือสองมาจะสองจังหวะหรือสี่จังหวะก็ได้ แล้วถ้ายิ่งเป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาอย่างโหดๆสมบุกสมบัน นะฮะเจ้าของไม่ได้ดูแลรักษาอันนั้นก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดไปเจอการลื้อไปเจอการลื้อมาแบบอิเล็กเคขะช่างมันเถอะไม่ใช่ช่างจริงๆเนี่ยเหมือนอย่างคันเนี้ย ต้องมานั่งไล่หาอะไรให้ที่มันหายน็อตเนิร์ดใส่มาแบบสหประชาชาติเนี่ย เวลาเอามาซ่อมเนี่ยอย่าไปเร่งช่างเขาเลยครับ นะปัญหาอาจจะเกิดแค่ทำไมครับแค่นิดเดียว เช็คระบบนี้ให้อยู่เจอปัญหาอะไรครับคอยเสีย
คอย อ่า
พอไปเช็คคอยเสียเจออะไรครับหนูกัดสายไฟสายสีดำคาดขาวจากปลั๊กตรงเนี้ยที่จะวิ่งไปไหนครับไปคอย สวิตช์กุญแจสวิตช์ดับเครื่องฉุกเฉินมันทำไมครับมันต่อลงกาว เพราะนั้นถ้ามันต่อลงกาวก็หมายความว่าไฟที่ออกจากขดลวดจุดระเบิดมัสตาร์ทของท่านเนี่ยอันนี้ครูพูดเหมือนเวลาครูสอนลูกศิษย์ครูก็ถามนะ ไฟมันจะวิ่งลงกาวไปเลยหรือมันจะโง่ไปคอยไปสวิตช์ไปดับเครื่องฉุกเฉินครับ
ลงกาว
มันก็รั่วลงกาวไปเลยใช่ป่ะครับพอมันรั่วลงกาวไปเลยปุ๊บมีไฟจ่ายไปคอย
ง่ายที่สุด
ซี ดี ไอ ไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี เนี่ย ซ่อมอย่างนี้ไปเจออย่างนู้นเนี่ยท่านดูเนี่ยสายฟงสายไฟเนี่ยที่เขาทำมาเนี่ย แต่นี่คือยังไม่ได้ส่งงานนะกันอยู่ในขั้นตอนคือประกอบแล้วตรวจสอบไป เพราะนั้น สอง อี พี แล้วนะครับ อี พี ที่สองก็จะได้ความรู้ความเข้าใจไปอีกระดับหนึ่งเดี๋ยว อี พี ที่สามเนี่ยเดี๋ยวครูจะไปรื้อฝั่งคัดมาดูใหม่ว่าปัญหาที่แท้จริงเกิดจากอะไรบ้างนอกจากอะไรใส่มาไม่ครบอะไรหายแล้วเนี่ยแล้วทำไมยังเข้าเกียร์ได้ไม่ครบห้าเกียร์ นะนั้น อี พี สองคือครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับจะได้รู้ความเป็นมาเป็นไปขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ